ว่าไงครับคุณตำรวจ
มาทำอะไรกันเนี่ย
ผมมาปากคลองครับมาซื้อดอกไม้
ซื้อเหรอ ไม่ใช่ว่ามาขายอะไรแถวนี้ใช่ไหม
อ้าว คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคิดว่าผมมาขายตัวเหรอ ผมแมนครับ
มาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย
ผมแมนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่เมียผม เขาอยากได้ดอกไม้อ่ะ
เป็นเมียเขาเหรอ แล้วคุณนะ
ผมเป็นเพื่อนเขาครับ
ก็ดี ไม่ได้มาขายอะไรแถวนี้ก็ดี นึกภาพนะอย่างคุณเนี่ยน่าจะเป็นกระเทย เหมือนตุ่มใหญ่ๆแล้วมีผมแปะอยู่บนหัวเนี่ยคงทุเรศน่าดูเลยนะ <laughs> เนอะ นี่ถ้าน่ารักน่ารักแบบน้องปอยก็ว่าไปอย่าง
ครับ
เอ่อ ตกลงเป็นกระเทยใช่ไหม
เออทำไม